สวัสดีครับ ผมนายอภิวัฒน์ นามสกุลทัศนกิติ วันนี้จะมาสอนทุกๆคนติดตั้ง ตัวโปรแกรม Visual Studio สองพันสิบ กับ Microsoft SQL Server สองพันแปด อาร์ ทู นะครับ ซึ่ง ทั้งสองตัวนี้นะครับ หลายคนมักจะลงไม่เป็นนะครับ และถ้าลงได้แล้วนะครับ หลายคนมักจะมีปัญหาตรงจุดนี้นะครับ นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งในในนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเรายัง ไม่ได้ลงตัว sql กับ ตัว sql นะครับ หลายคน ที่มีปัญหาเพราะว่า หลายคนจะลงสองตัวซ้อนทับกันนะครับ ซึ่งทำให้มีปัญหา ในการใช้งานในภายหลัง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีติดตั้ง วิธีติดตั้งนั้นก็ไม่ไม่ได้ยากอะไร มากมายนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ท่านใส่แผ่นตัวโปรแกรม Visual Studio ลงไปนะครับ ใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะโชว์หน้า มันก็จะโชว์หน้าจอแบบนี้ขึ้นมา ก่อนหน้านี้มันจะโชว์หน้าจออีกอันหนึ่งนะครับ ให้ท่านคลิกเข้ามายังหน้าจอนี้นะครับ คลิกเข้ามาเสร็จนะครับ ถ้าท่านจะ ทำการส่งข้อมูล เกี่ยวกับการติดตั้งไปยัง Microsoft ให้ท่าน เช็คถูกตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ต้องการก็เอาเครื่องหมายถูกออก นะครับ จากนั้นคลิก next ครับ คลิก I have read and accept the license terms นะครับ คลิก next ครับ จากนั้นเลือกตรง custom นะครับ ลงใน C นั่นแหละ นะครับ กด next นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ให้ติ๊กตรง Microsoft SQL Server สองพันแปด Express Service Pack หนึ่ง เอ็กซ์ หกสิบสี่ ออกนะครับ เราไม่เอานะครับ แล้วก็คลิกตรงคำว่า install ครับ แค่นี้แหละครับ ก็เสร็จสิ้นในส่วนของตัวโปรแกรม Microsoft Visual Studio สองพันสิบ แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ pause นะครับ แล้วเราก็จะไปดูในส่วนของการติดตั้ง Microsoft SQL Server สองพันแปด อาร์ ทู ต่อไปนะครับโอเคครับ เมื่อเราติดตั้งกันเสร็จแล้วนะครับ นะครับ success นะครับ ให้เราคลิกตรงคำว่า finish นะครับ คลิกตรงคำว่า finish เสร็จเนี่ย ให้เราเข้าไปยังแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ให้เรานะครับติดตั้งตัวโปรแกรม SQL Server สองพันแปด อาร์ ทู นะครับ ติดตั้งเหมือนปกติธรรมดานะครับ ติดตั้งเหมือนในวิดีโอที่ผมได้ลงไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับ next นะครับ ตรงนี้ให้เป็น Automatic นะครับ Database Engine นะครับ ส่วน SQL Server Browser ให้เป็น Disable ไปนะครับ จากนั้นคลิก next นะครับ ตรงนี้เลือก Mix Mode นะครับ ใส่ Password ลงไปนะครับ Password อะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องจำไว้นะครับ เพื่อเอาไว้เข้าสู่ระบบของ SQL Management นะครับ รอติดตั้งนะครับ ท่านนะครับ ครับเมื่อท่านติดตั้ง SQL Server สองพันแปด อาร์ ทู เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านคลิก close เพื่อปิดไปนะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านลงตัว SQL Management Studio นะครับ แล้วมาคลิกเข้าไปนะครับ ให้ที่คลิกตรง New Installation นะครับ นะครับ จากนั้นท่านก็จะเข้าสู่ในส่วนของฟอร์มนี้นะครับ ให้ท่านเลือกอันแรกนั่นแหละครับ New Installation นะครับ or Add นะฮะ จากนั้นคลิก Next นะครับ เลือก I accept นะครับ คลิก Next นะครับ จากนั้นให้เลือกทั้งหมดนั่นแหละนะครับ คลิก next นะครับ คลิก next นะครับ จากนั้นก็รอมันติดตั้งนะครับ นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กด close ออกไปนะครับนะครับ เรามาดูตรงส่วนนี้กันนะครับ นะครับ ท่านก็จะได้ตัว Engine sql Server นะครับ ที่ชื่อไม่ซ้ำกันแล้ว ที่มีอยู่อันเดียวเดียวๆเลยนะครับ และตอนนี้มันกำลังทำการอยู่ในสถานะ Start ให้นะครับ และเราตั้งเป็น Automatic นะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ